วาระการเลือกกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของกสทช.ปรากฏว่ามีเรื่องวุ่นวุ่นค่อนข้างดุเดือดเลย เพราะว่ามีสว2คนปะทะคารมกัน จนถึงขั้นที่ว่าไล่กันออกจากห้องประชุมกันเลยอะค่ะคุณผู้ชมไปดูช่วงนั้นกันนะคะ
ไม่ทราบว่าผู้อภิปรายเนี่ยฟังไม่เข้าใจหรือไม่เคารพประชาธิปไตย ที่ใช้เสียงข้างมาก เราคุยกันไปเรียบร้อยแล้ว แล้ววันนั้นสิ่งที่ผมเห็นคือท่านไม่เข้าร่วม แล้วท่านก็เดินออกไปด้วย แล้ววันนี้ถ้าท่านรู้สึกว่าเป็นแบบนั้น ผมก็รู้สึกว่าประตูข้างหลังสองบานเนี่ยมันว่างอยู่นะครับ ผมแนะนำว่าเดินออกไปได้เลยครับ เพราะว่าวันนี้มันควรที่จะต้อง ลงมติไปแล้ว เราใช้ระบบประชาธิปไตยนะครับ ประเทศนี้นะครับ ไม่ได้ใช้เสียงอะไรที่ท่านบอกเลยนะครับ
แต่ดิฉันอยู่ในนี้ในฐานะ ผู้รับใช้ประชาชนคนที่จะไล่ดิฉันออกจากห้องประชุมนี้ประชาชนค่ะเพราะดิฉันไม่ได้ทำผิดข้อบังคับการประชุมใดๆและดิฉันกำลังทำหน้าที่รักษาผลประโยชน์ของประชาชนอย่างถึงที่สุด เมื่อคนที่มีมลทินคนที่ถูกกล่าวหายังดึงดันที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ดิฉันเรียกร้องจริยธรรมเรียกร้องสิ่งที่เป็นจิตสำนึกซึ่งมันสูงกว่ากฎหมาย ท่านมีไหมคะ ท่านพยายามที่จะรักษาผลประโยชน์ของประชาชนไหมหรือท่านกำลังทำสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ของตัวท่านเองและกลุ่มของท่าน
ผมขออนุญาตครับผมเอาแค่นี้นะครับมันไม่งั้นมันไม่
อย่าใช้วาจาแบบนี้นะคะ
เดือดไหมคุณผู้ชม
อืม
โอ้โหก็ดุเดือดพอสมควรนะคะนี่คือบรรยากาศช่วงหนึ่งในการประชุมวุฒิสภาจุดเริ่มต้นเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้คือมาจากการที่สวนันทนาท่านได้หารือเพื่อขอชะลอการลงมติเลือกคณะกรรมการติดตามประเมินผลของกสทช.เพราะว่าท่านก็มองว่าเป็นตำแหน่งสำคัญน่ะคือเป็นซุปเปอร์บอร์ดของกสทช.อีกทั้งก่อนหน้านี้สวเกินครึ่งสภาก็ถูกแจ้งข้อหาในเรื่องที่ว่าที่มาโดยมิชอบคือเอาถ้าพูดง่ายๆก็คือคดีฮั้วสวเนาะที่ชาวบ้านรับรู้กันเนี่ยคือท่านก็เลยเสนอว่าแล้วในเมื่อเรายังมีเรื่องนั้นอยู่อ่ะเหตุใดจึงกระเฮี้ยนกระหือรือที่จะลงมติให้ได้
อืม
อันนี้ท่านบอกแบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ยก็ควรที่จะรอให้กลุ่มสวแก้ข้อหาของตัวเองก่อนจากนั้นจึงค่อยมาโหวตกัน
ครับ
ก็ยังได้หลังจากนั้นค่ะสวพิสิทธิ์ท่านก็ได้ลุกขึ้นแย้งว่า ก็ประเด็นนี้ก็เคยลงมติกันไปแล้วแล้วก็มองว่าเป็นการอภิปรายซ้ำซากเพราะว่าวันดังกล่าวเนี่ยสวนันทนาท่านไม่ได้เข้าร่วมจึงแนะนำให้ออกจากห้องเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการลงมติกัน สุดท้ายวิวาทะดังกล่าวจบลงหลังจากที่นายมงคลได้วินิจฉัยก่อนที่จะมีการเข้าสู่วาระการประชุมลับและมีรายงานว่าที่ประชุมได้โหวตเลือก 5 คณะกรรมการติดตามของกสทช.หรือซุปเปอร์บอร์ดกสทช.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พบว่า 3 ใน 5 นั้นก็เป็นลูกหม้อกสทช.นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ